รายได้เยอะมากยอดขายกระฉูดอะขายเป็นร้อยๆชุดอะผมเห็นว่ารุ่นเดียวกันใช่ไหมนะผมก็ สู้อะไม่คิดว่าเขาจะมีปืนอะเขาก็เอาปืนยิงใส่ข้างหลัง เหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วอะ ทำไมต้องเกิดกับเราด้วย มีความคิดว่าอยากตายเหมือนกันแต่พอ นึกหน้าลูกขึ้นมาเรามีชีวิตอยู่เพื่อลูกเราจะมองเห็นลูกเติบโตอะไรเงี้ยเหมือนในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เสมอหลังจากที่ได้ทำงานที่เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ตอนนั้นผมทำงานอยู่ Power Buy เป็น PC ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นช่วงแบบรายได้เยอะมากช่วงนั้นนะเพราะว่าช่วงนั้น Home Theater มาใหม่ๆแล้วก็ AJ ก็เป็นยี่ห้อใหม่ และแถมทีวี Panasonic ด้วยยอดขายกระฉูดอ่ะขายเป็นร้อยๆชุดอ่ะขายไปแล้วก็ไปติดตั้งเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าเพราะว่าเวลาไปติดตั้งให้ลูกค้านี่คือต้องหลังจากเลิกงาน ก็คือประมาณ3 ทุ่มอ่ะช่วงนั้นอ่ะ ผมก็จะไป ติดตั้งให้ลูกค้าอยู่มีอยู่คืนนึง เหมือนหมู่บ้านนั้นนะมันจะเป็นทางเปี่ยวอ่ะจากนั้นก็มี วัยรุ่น2 คน 3 คนอ่ะมาดักมาโบกเรียกเงี้ย เขาก็บอกว่ามีเงินอะไรเอามาให้หมดผมเห็นว่ารุ่นเดียวกันใช่ไหมนะผมก็สู้อ่ะไม่คิดว่าเขาจะมีปืนอ่ะเขาก็เอาปืนยิงใส่ข้างหลังล้มทั้งยืนเลยปึ้งไปฟื้นไปรู้สึกตัวอีกทีที่โรงพยาบาลเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะลูกก็ยังเล็กเราก็เดินไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงก็คือโชคดีที่พี่น้องนะครับพี่น้องเขาช่วยดูแลช่วยส่งเสียตอนที่ผมเดินไม่ได้เนี่ยตอนที่ผมไม่มีงานทำเดินไม่ได้เนี่ยเขาช่วยส่งเสียลูกผมจิตใจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่จิตใจห่อเหี่ยวเวลามีปัญหาก็รู้สึกห่อเหี่ยวก็มองไปที่ลูก ก็จิตใจก็ดีขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยก็ทำใจอยู่หลายๆปีอยู่เหมือนกันเหมือนกับคนที่เดินได้ปกติแล้วมาเดินไม่ได้เงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ มันไม่คิดว่าจะเกิดกับเราทำไมต้องเกิดกับเราด้วย มีความคิดว่าอยากตายเหมือนกัน แต่พอ นึกหน้าลูกขึ้นมาก็คือทำให้มีชีวิตขึ้นมาแบบความคิดนั้นก็จะหายไปเลยอ่ะก็คือได้ลูกนี่แหละที่ช่วยชีวิตผมมาเพราะมีคนบอกผมว่าให้คิดบวกไม่รู้ผมจำไม่ได้เหมือนว่าใครหรือว่าได้ยินมาจากไหนผมก็พยายามคิดบวก มันก็ดีขึ้นก็คือเราบอกว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อลูกเพื่อลูกที่เราจะมองเห็นลูกเติบโตอะไรเงี้ยจะเป็นผู้ใหญ่แล้วประสบความสำเร็จอะไรพวกนี้ก็คือได้ลูกแหละที่เป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดนะครับ พอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าพ่อ สู้ๆนะ เดี๋ยวหนูจะเป็นกำลังใจให้ นั่นแหละคำนี้แหละ ผมก็ดูแลเขาตลอดอยู่กับเขาตลอดอาบน้ำอาบท่าอะไรเนี่ยล้างก้นอะไรเงี้ยล้างให้เขาจากนั้นเขาก็เติบโตมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จณบัดนี้ โชคดีของผมอะที่มีลูกสาวดีๆแบบนี้ ตอนนั้นนะครับเป็นมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเขามาอบรมที่จังหวัดลพบุรีเขาก็จะมาแนะนำว่ามีโครงการดีๆแบบนี้นะ สนใจไหม เราลองหาพื้นที่ลงดูนะว่าจะลงตรงไหนอนามัยใกล้บ้านก็ได้หรือโรงเรียนใกล้บ้านก็ได้หรืออบต.ก็ได้ผมก็เลยโทรมาติดต่อที่นี่หลังจากนั้นก็เขารับปากว่าโอเคมาพบกับผอ.ผมก็ดิ่งมาเลยให้พี่ชายพามาแล้วก็นำเอกสารมายื่นตอนแรกเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าคนพิการมาขอทำงานเนี่ยนะมันจะงบประมาณก็น้อยก็คือพอผมส่งเอกสารไปปุ๊บอ่ะเขาก็ เข้าท่านะเงินเดือนต้อง 9,000 อะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาทำงานที่นี่ได้เลยตอนนั้นผมหาข้อมูลเองทุกอย่างไม่ว่าเป็นอาชีพเสริมหรือว่าอะไรต่างๆแล้วก็เนี่ยโอกาสดีๆนี่ครับเหมือนในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เสมอใช่ไหมล่ะเพราะโชคดีหนึ่งก็คือลูกเรียนดีเรียนเก่งไม่ต้องห่วงเรื่องเรียนอะไรเงี้ยแล้วไอ้อย่างที่สองก็เนี่ยเข้ามีงานทำเงี้ย หลังจากที่ได้ทำงานที่เนี่ยคือผมจะมีความรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าเราสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แล้วเราก็สามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมอย่างภาคภูมิใจนะครับไม่เหมือนคนพิการทั่วๆไปที่ไม่ได้รับโอกาสอย่างเราเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องรับทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดตั้งแต่นั้นมาผมก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทุกอย่างสุดความสามารถ ส่วนมากคนพิการเขาจะไม่ค่อยมีอาชีพมีอะไรหรอกนะแต่ว่าพอมีโครงการนี้เข้ามาก็สามารถช่วยเหลือคนพิการได้รู้สึกว่าจะ 3-4 พันคนแล้วนะที่มูลนิธิทำมานะครับโครงการนี้เหมือนกับว่าคนพิการแต่ละคนมีเงินเก็บมีอาชีพเสริมก็คือจะมีลักษณะว่าคนพิการมีความสุขทั้งกายทั้งใจแล้วก็มีเงินเก็บสามารถทำเพื่อคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับพอเราได้รับโอกาสมาก็คือเราต้อง กำโอกาสนั้นมาให้แน่นอย่าปล่อยถ้าปล่อยไปปุ๊บเนี่ยจะไม่มีโอกาสนั้นกลับมาอีกเลย